มาเปิดกล่องสุ่ม Lokiki ค่ะ มันอ่านยาก ดีค่ะอยู่กับในช่อง Munich and Minnie ค่ะ และวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม Lokiki ค่ะ และหนูจะแกะเลย หนูกำลังแกะอยู่ หนูกำลังจะเปิดแล้วนะคะ โอ้ กาวแน่นมากเลยค่ะ โอ้ย ร้อน มันจะมี สายมาให้ด้วยค่ะ ตัวอะไร หนูจะไม่ดูการ์ด เฮ้ย ตัวอะไรหนูยังไม่รู้ โอ้ สิบ หนูได้ตัวสีฟ้าค่ะหนูนึกว่าตัวสีม่วง นี่ตัว มันมีสายห้อยด้วย นี่สาย อันนี้มันจะเป็นกระเป๋าตังค์แต่ว่าหนูอยากได้ตัว นี้ หนูอยากได้ตัวนี้ แต่สิ่งที่หนูได้ก็คือ ตัวช้า นี่ค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะและมันมีสายห้อย และก็อันนี้มาให้ด้วยค่ะ อันนี้เขา เอามาให้ ยกต่อ เอามาให้อะไรค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะและมันก็จะมี การ์ดมาให้ด้วยค่ะนี่ หนูได้ช้าง และวันนี้ช่อง Munich and Minnie ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะยี่